สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการบอกเล่าเก้าสิบค่ะ รายการดีๆที่เต็มไปด้วยสาระมากมายที่ผู้ใฝ่เรียนรู้อย่างคุณไม่ควรพลาดค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับพี่ดุย The Act นะคะ เจ้าเดิมเจ้าเก่าประจำรายการเลยนะคะสำหรับพี่ดุยเองนะคะ ก็เป็นพิธีกรประจำรายการบอกเล่าเก้าสิบนะคะ แน่นอนว่าวันนี้นะคะมีสาระต่างๆมากมาย ทั้งประเด็นเกี่ยวกับการรับเข้านะคะ หรือแม้แต่ประเด็นเกี่ยวกับประกาศผลต่างๆ พร้อมกับช่วงมีเรื่องเล่านะคะ เกี่ยวกับโครงการต่างๆของสถาบัน The Act ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเทอมสองนี้นะคะ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยมาติดตามนะคะ เอาละค่ะสำหรับรายการบอกเล่าเก้าสิบนะคะ ออกอากาศบนหน้าเว็บไซต์สถาบัน The Act ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอค เค เค ดอท เน็ต ค่ะ หรือที่ทาง Facebook Fanpage นะคะ ก็ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โควตา เค เค ยู นะคะ ใครที่สนใจช่องทางไหนก็สามารถดูได้เลยนะคะสำหรับรายการบอกเล่าเก้าสิบค่ะ ค่ะสำหรับรายการบอกเล่าเก้าสิบนะคะ กลับมาพบกับน้องๆอีกเช่นเคย แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ แน่นอนว่าในช่วง ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะสำหรับการสอบโควต้ามขอนแก่นก็เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้เป็นช่วงของการสอบโควต้าเลย หลายๆมหาลัยก็กำลังอยู่ในช่วงการสอบนะคะ และการสอบโควต้ามขก็เสร็จสิ้นกันไปแล้ว ต้องบอกก่อนว่า โควต้ามขเนี่ยมีผู้สมัครสอบประมาณ ห้าหมื่น คน ซึ่งเยอะกว่าปี ห้าหก หนึ่งหมื่น คนเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ายอดผู้สมัครสอบของปี ห้าหก จะอยู่ที่ สี่หมื่นสองพัน คน แต่ปีนี้นะคะ ราวๆ ห้าหมื่น คน ซึ่งเยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นแล้วน้องคนไหนที่สอบไปแล้วเนี่ยก็ไม่ต้องตกใจว่าเอ้ยจะมีโอกาสติดหรือเปล่านะ เพราะเพราะว่าเพราะว่าการสอบโควต้ามขในครั้งนี้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าข้อสอบยากมากเลยทีเดียว และไม่ค่อยมีข้อสอบเก่าด้วยสำหรับน้องคนไหนที่ทำข้อสอบเก่าเกี่ยวกับวิชาสังคมไปเนี่ยก็ทำได้ดีเลยทีเดียว เพราะว่าออกข้อสอบเก่าเยอะมากใช่ไหมเห็นหลายคนบอกเข้ามา ส่วนวิชาอื่นๆก็วิเคราะห์พลิกแพลงกันแบบเต็มที่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ และในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ก็คือการประกาศผลสอบข้อเขียนว่าแต่ละวิชาที่เราสอบเนี่ยได้คะแนนเท่าไหร่ก็ลุ้นเอาละกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ ที่ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ อี จี สอง ดอท เค เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ ก็คลิกเข้าไปดูได้เลยในวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ขอให้น้องโชคดีเกี่ยวกับผลคะแนนสอบแล้วกัน เมื่อคะแนนสอบมาแล้วก็ไปลุ้นกันต่อในการเลือกอันดับคณะต่อไปนะคะ และในช่วงวันที่ ยี่สิบ ที่ผ่านมานี้นะคะ หลายคนจึงกับลุ้นกันตัวโก่งเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นการประกาศผลสอบข้อเขียนนะคะของ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่น โครงการ กระจายแพทย์หนึ่งอำเภอหนึ่งทุน หรือว่าโครงการ โอ ดอท และก็โครงการผลิตแพทย์เพิ่มเพื่อชาวชนบทหรือว่า ซี พี อี อาร์ นะคะ ที่หลายๆคนรู้จักกันดีแล้วก็หลายๆคนเข้ามาสอบนะคะ ซึ่งยอดสมัครสอบก็เยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็รู้แล้วว่าผล เป็นยังไงนะคะ ใครสอบติดบ้าง แล้วก็มีโอกาสเข้าไปทดสอบ ขั้นตอนที่สองบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการตรวจร่างกายสอบสัมภาษณ์หรือว่าทดสอบบุคลิกภาพอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ รู้แล้วว่าเป็นใครนะคะ ทางสถาบัน The Act นะคะ และก็รายการบอกเล่าเก้าสิบเองก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องๆที่สอบผ่านด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจตรงนี้นะคะ อยากให้เข้าไปดูในส่วนของเว็บไซต์สถาบัน The Act ค่ะ เพราะว่าน้องที่สอบผ่านนะคะ ในนั้นจะมีรุ่นพี่นักศึกษาแพทย์นะคะ เข้ามาเขียนเกี่ยวกับเทคนิคการสอบสัมภาษณ์ของคณะแพทย์ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูว่ามันจะช่วยได้บ้างจริงๆนะคะสำหรับ สอบแพทย์มข.ค่ะ ค่ะ กลับมาในช่วงนี้นะคะ คือช่วงจับประเด็นเล่าเมาโควต้านะคะ จับประเด็นเล่าเมาโควต้าสำหรับเรื่องแรกที่จะเล่าให้ฟังเลยก็คือนะคะ รับตรงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ซึ่งในช่วงนี้เหลือเวลาไม่ถึง สิบ วันนะคะสำหรับการสมัครรับตรงของม.ม.สารคามนะคะสำหรับคอนเซปต์การรับตรงของม.สารคาม ต้องบอกก่อนว่าสารคามใช้เพียงแค่ จี แพค ห้า ภาคเรียน จี พี เอ รายวิชา ห้า ภาคเรียนเหมือนกัน แล้วก็ใช้ GAT PAT แล้วก็สอบสัมภาษณ์เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วช่วงตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ขอฝากว่าอย่าลืมเข้าไปสมัครสอบโควต้าของม.สารคามนะคะ ซึ่งเป็นรับตรงทั่วประเทศนะคะ ก็เปิดรับที่เว็บไซต์นะคะ เอ ซี เอ ดี ดอท เอ็ม เอส ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ แล้วก็ หลังจากสมัครสอบเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการประกาศรายชื่อสอบสัมภาษณ์ที่จะประกาศในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ ในปีหน้าเลยทีเดียวนะคะ จากนั้นสอบสัมภาษณ์ สิบแปด กุมภาพันธ์ แล้วก็ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาในวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ ต้องบอกก่อนว่าคณะสาขาวิชาที่เปิดรับนะคะของม.สารคามนะคะ เยอะมากเลยนะคะสำหรับคณะที่เปิดรับนะคะ คณะแรกเลยก็คือคณะ สิ่งแวดล้อมและทรัพยากรศาสตร์นะคะ คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม คณะเทคโนโลยี คณะสัตวแพทยศาสตร์ คณะวิทยาการสารสนเทศ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์ค่ะ และก็ต่อมาเลยก็คือคณะบัญชีและการจัดการ คณะมนุษย์ คณะมนุษยศาสตร์และก็สังคมศาสตร์นะคะ วิทยาลัยการเมืองการปกครอง คณะศึกษาศาสตร์ คณะศิลปกรรมศาสตร์ แล้วก็วิทยาลัยดุริยางคศิลป์ และปีนี้เก๋มากจริงๆ มีคณะเกิดใหม่ด้วยนะคะ ก็คือคณะวัฒนธรรมศาสตร์ เป็นคณะเกิดใหม่ในปี ห้าเจ็ด นะคะ ต้องบอกก่อนว่าคณะนี้นะคะ ให้โควต้านักเรียนจากทั่วประเทศเลยมากถึง สองร้อยยี่สิบห้า คนสำหรับคณะที่เกิดใหม่คณะวัฒนธรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็ จำนวนการรับของคณะที่พี่ได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้นะคะก็อยู่ด้วยกัน สิบเก้า คณะด้วยกันและในปีนี้เก๋มากจริงโควต้ามสารคามหรือว่ารับตรงมสารคามเปิดรับเพิ่มจ้าจำนวนการรับนะคะรับตรงมสารคามปีห้าเจ็ดจะอยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด คนเยอะมากๆเลยรวมทุกคณะสาขาวิชา ซึ่งต่างจากปีห้าหกปีห้าหกนะคะเปิดรับอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คนนะคะส่วนต่างก็อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบสี่ คนด้วยกันถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องคนไหนสนใจหรือว่าเอ้ยรายละเอียดอยู่ที่ไหนนะนะคะเข้าไปดูได้เลยที่เว็บไซต์สถาบัน The Act นะคะตรงนี้ทางทีมงานที่เกี่ยวกับงานข่าวงานเว็บอะไรอย่างนี้ก็ได้อัปเดตให้แล้วนะคะสามารถเข้าไปดูได้เลยที่เว็บไซต์สถาบัน The Act นะคะไม่อยากให้พลาดจริงๆนะตรงนี้ นะคะเพราะว่า ต้องบอกก่อนว่ายอดสมัครของมสารคามในปีที่แล้วเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะคะแนะนำว่าให้เลือกอันดับดีๆเลือกอันดับที่อยากจะเรียนจริงๆนะคะบางคนบางคนเลือกแบบอันดับที่หนึ่งเลือกเป็นคณะศิลปกรรมศาสตร์แต่ใจจริงอยากเรียนแพทย์อยากเรียนเภสัชซึ่งคะแนนมันสูงมากจริงๆนะคะบางคนแบบเลือกเกินตัวนะคะแนะนำว่าให้เลือกในคณะที่อยากเรียนจริงๆเลือกอันดับก็คือสารคามเขาให้เลือกสี่อันดับแล้วก็ลำดับลำดับดีๆว่าเฮ้ยจะเลือกคณะอะไรดีเป็นลำดับแรกเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วจะพิจารณาแค่ลำดับแรกเท่านั้นถ้าคนสมัครเยอะนะคะและก็มีบางคณะที่พิจารณารองลงมาด้วยนะคะอ๋อและที่สำคัญการกรอกข้อมูลต้องกรอกด้วยตัวเองเท่านั้นและก็กรอกข้อมูลที่เป็นจริงนะคะถ้าเกิดน้องกรอกข้อมูลผิดพลาดเนี่ยไม่แน่ว่าทางมหาวิทยาลัยอาจจะไม่รับพิจารณาด้วยก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นฝากในจุดนี้ด้วยนะคะทำด้วยตนเองและตัวเองจะมีชัยนะคะ ค่ะก็เมื่อสักครู่นี้ได้พูดไปถึงเกี่ยวกับมสารคามใช่ไหมตอนนี้นะคะก็มาดูเกี่ยวกับรับตรงของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีต้องบอกก่อนว่าหลังจากที่ทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้ออกประกาศนะคะเกี่ยวกับการรับสมัครช่วงเดียวกับการรับสมัครสอบ GAT PAT เลยนะคะก็ตอนนี้ก็ผ่านมาเกือบจะสองเดือนแล้วนะคะสำหรับการเปิดรับสมัครนะคะก็คือจะให้สมัครผ่านเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีก็คือเว็บไซต์ของฝ่ายงานรับเข้าของมหาวิทยาลัยนี้นะคะเกณฑ์การรับจะเป็นอย่างไรนะคะเกรดเฉลี่ยกี่เทอมอะไรยังไงพื้นที่ไหนสามารถสมัครได้บ้างของมออุบลนะคะเดี๋ยวพี่ดุยจะเล่าให้ฟังนะคะสำหรับคอนเซ็ปต์การรับของมออุบลนะคะจะมีลักษณะคล้ายๆกับมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะซึ่งจะกำหนดใช้ จี แพค นะคะกำหนดใช้ จี แพค คะแนนสอบ GAT PAT แล้วก็ จี พี เอ รายวิชาบางคณะนะคะสำหรับตรงนี้นะคะแล้วก็มีการแบ่งพื้นที่การรับด้วยอย่างสารคามเนี่ยมมเอ่อมสารคามจะรับทั่วประเทศเห็นไหมมสารคามจะรับทั่วประเทศซึ่งต่างจากมอุบลมอุบลก็รับทั่วประเทศเช่นเดียวกันแต่จะแยกพื้นที่ออกอย่างเช่น พื้นที่บริการพื้นที่บริการคืออะไรพื้นที่บริการที่อยู่ในครอบคลุมจังหวัดเอ่อไม่ใช่สิพื้นที่บริการก็คือพื้นที่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีดูแลอยู่นี่คือพื้นที่บริการนะคะซึ่งจะประกอบไปด้วยสิบจังหวัดนะคะจะรับเฉพาะน้องม หกเท่านั้นนะคะก็จะมีอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรอำนาจเจริญร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมสกลนครสุรินทร์และบุรีรัมย์สิบจังหวัดนะคะส่วนรับตรงพื้นที่อีสาน พื้นที่อีสานคืออะไรก็คือ อ่าเป็นรับตรงของทุกจังหวัดในภาคอีสานยกเว้นสิบจังหวัดที่พี่ได้เอ่ยไปเมื่อสักครู่นี้นะคะให้เลือกโครงการดีๆนะคะรับตรงพื้นที่อีสานก็คือจะมีสิบจังหวัดที่ไม่ใช่จังหวัดในเขตพื้นที่ของการดูแลของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะก็จะประกอบไปด้วยชัยภูมิเลยหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีนครราชสีมาขอนแก่นกาฬสินธุ์บึงกาฬและมหาสารคามอันนี้คือพื้นที่ภาคอีสานนะคะอีกโครงการหนึ่งที่สามารถสมัครได้ก็คือรับพื้นที่ภาคอื่นๆก็คือภูมิภาคอื่นๆที่ไม่ใช่ภาคอีสานเห็นไหมม.อุบลจะ cover ทั่วประเทศแต่แยกพื้นที่การรับเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นแล้วใครคนไหนที่สนใจก็ดูพื้นที่การรับของตัวเองดีๆนะคะสำหรับ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีรู้สึกว่าจะให้เลือกได้เพียงหนึ่งอันดับเท่านั้นนะคะเลือกได้เพียงหนึ่งอันดับแต่คนที่ คิดจะเลือกเภสัชหรือว่าสาธารณสุขเนี่ยสามารถเลือกลำดับสำรองได้อีกหนึ่งลำดับนะคะบางคนอาจจะเลือกเภสัชหรือว่าเป็นเลือกเภสัชอันดับหนึ่งแล้วก็ไปเลือกศิลปกรรมอันดับสองอะไรอย่างนี้ได้นะคะก็จะประมาณนี้ในส่วนของมสารคามไอ้มอุบลนะคะต้องบอกกันว่ากำหนดการรับของมอุบลเนี่ยเปิดไปตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาแล้วนะคะและจะปิดรับในวันที่สิบห้าธันวาซึ่งตอนนี้เหลือเวลาประมาณ เกือบหนึ่งเดือนนะคะเกือบหนึ่งเดือนด้วยกันนะคะหลังจากที่ประกาศผลเสร็จแล้วเอ้ยรับสมัครเสร็จแล้วนะคะก็จะเข้าสู่การประกาศรายชื่อผู้เข้าสอบสัมภาษณ์ที่จะประกาศในวันที่ยี่สิบสามมกราคมปีหน้าโน่นนะคะจากนั้นก็จะสอบสัมภาษณ์ในวันที่ยี่สิบแปดมกราคมเช่นเดียวกัน นะคะ ยี่สิบแปดแล้วก็ยี่สิบเก้าสอบสัมภาษณ์จากนั้นก็ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาในวันที่สามกุมภาพันธ์ปีหน้าโน่นเลยนะคะไกลมากๆเลยนะคะและปีนี้ที่ต่างสำหรับโควต้ามอุบลต่างตรงที่เมื่อก่อนจะมีคณะแพทยศาสตร์รับร่วมด้วยสำหรับโคสำหรับโควต้านี้แต่ปีนี้คณะแพทย์แยกออกมา ไม่รับอ่าไม่ไม่ไม่ขอรับร่วมแยกออกมาเพราะว่าปีห้าหกเนี่ยคณะแพทย์ใช้คะแนน GAT PAT แล้วก็เกรดในการในการคัดเลือกแต่ปีนี้คณะแพทยศาสตร์มอุบลนะคะคณะแพทยศาสตร์มอุบลเนี่ย จะขอรับเองซึ่งขอใช้คะแนนสอบเจ็ดวิชาสามัญและคะแนน GAT PAT เอ้ย GAT PAT ไม่ใช้ขอใช้คะแนนสอบเจ็ดวิชาสามัญคะแนน จี แพ เอ ซี แล้วก็ จี พี เอ รายวิชานะคะที่จะรับสี่จังหวัดเท่านั้นก็คือจังหวัดอุบลยโสธรศรีสะเกษและก็อำนาจเจริญอันนี้คือแพทย์นะคะต้องบอกก่อนว่าจำนวนการรับของม.อุบลมีด้วยกันสี่สิบเอ็ดสาขาวิชาซึ่งจำนวนการรับมากถึง สามพันเก้าร้อยสี่สิบ คนเยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็ม.อุบลทำเก๋ที่เปิดรับช้ากว่าคนอื่นแต่รับเยอะเท่ากับคนอื่นด้วยนะคะนี่คือโควตา ม.อุบลน้องคนไหนที่ สนใจอยากจะเรียนม.อุบลนะคะก็เข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของม.อุบลนะคะก็คือ entry dot u b dot a c dot t h นะคะหรือว่าอยากจะดูจริงๆก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์สถาบัน The Act ก็ได้อันนี้ก็อัปเดตให้แล้วเรียบร้อยสำหรับม.อุบลนะคะสนใจก็เข้าไปดูเลยนะคะ ค่ะสำหรับจากประเด็นเล่าเมาโควต้าโควต้าโครงการสุดท้ายที่จะเล่าก็คือสำหรับน้องคนไหนที่แบบพลาดจากการสมัครสอบข้อเขียนโควตา มขที่แบบเฮ้ยอยากจะเรียนคณะสัตว์ไม่ใช่สิคณะสถาปัตย์มากๆนะคะก็ดูที่โครงการนี้เลยอันนี้เก๋มากจริงรับตรงช้างเผือกคณะสัตว์ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ จะไปสัตวแพทย์ตลอดเลยนะคะรับตรงช้างเผือกคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะปีห้าเจ็ดของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะต้องบอกก่อนว่าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้จัดโครงการรับนักศึกษาเข้าศึกษาต่อในคณะนะคะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด หลักสูตรโครงการปกติโดยวิธีพิเศษก็คือโครงการช้างเผือกจำนวนสองสาขาวิชาด้วยกันนะคะสาขาแรกก็คือสถาปัตยกรรมศาสตร์และก็สาขาที่สองก็คือสาขาออกแบบอุตสาหกรรมนะคะซึ่ง เปิดโอกาสให้นักเรียนนะคะที่มีเกรดเฉลี่ยห้าภาคเรียนไม่ต่ำกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไปได้เข้าศึกษาต่อในระดับ อุดมศึกษาและก็ขยายโอกาสทางการศึกษาต่อไปนะคะต้องบอกก่อนว่าโครงการนี้รับจำนวน สี่สิบ คนด้วยกันซึ่งเยอะมากๆเลยสาขาละ ยี่สิบ คนนะคะน้องคนไหนสนใจเนี่ยไม่อยากให้พลาดเพราะว่าใครที่แบบมีความฝันว่าจะต้องเป็นสถาปัตยกรรมไม่ใช่สิสถาปนิกนะคะใครที่มีความฝันว่าอยากจะเป็นสถาปนิกหรือว่าเป็นนักออกแบบช่างออกแบบอะไรอย่างเงี้ยควรที่จะเรียนสาขานี้จริงๆเพราะมันดีมากๆเลยแล้วก็จบมาก็ไม่เคยตกงานด้วยเพราะว่าสาขานี้หน่วยงานเขารองรับเยอะมากจริงนะคะสำหรับกำหนดการรับนะคะเปิดรับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมเลยทีเดียวนะคะปีใหม่เลยนะคะสิ้นปี เฮ้ยไม่ใช่สิปีใหม่นะคะเดือนแรกของปีใหม่คือเปิดรับนานมากนะคะน้องคนไหนที่สนใจอารมณ์ประมาณว่าพลาดแล้วจากโควตา มขแต่เกรดสาม ก็สมัครโครงการช้างเผือกได้เลยนะคะอันนี้มหาวิทยาลัยเปิดโอกาสเต็มที่เลยนะคะใครที่สนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เว็บ a r c h นะคะ dot k k u dot a c dot t h หรือว่าเว็บไซต์ของคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ เข้าไปดูได้เลยนะคะ หรือหากมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามรายละเอียดนะคะ ก็ติดต่อสอบถามไปที่งานบริการการศึกษาคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ โทร ศูนย์ สี่ สาม สาม หก สอง ศูนย์ สี่ สอง หรือว่า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ ห้า เก้า สาม สาม นะจ๊ะ สามารถคอเข้าไปถามรายละเอียดได้เลย หรือ detail ต่างๆ อยากจะดูก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของสถาบัน The Act ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอค เค เค ดอท เน็ต มีทุกโครงการมีทุกรายละเอียดให้ดูเลยจริงๆสำหรับการรับเข้าหรือแม้แต่การประกาศผลต่างๆนะคะ ก็ สำหรับช่วงจับประเด็นเล่าเมาโควต้าก็มีประมาณนี้นะคะ ฝากสักนิดนึงว่าในสัปในเทปหน้านะคะ ในเทปหน้าก็จะมีข่าวดีๆแบบนี้อีกเช่นเคย ทั้งโครงการรับและก็ประกาศผลการรับ แน่นอนว่าเราจะมาจับประเด็นเกี่ยวกับโควตา มขแบบเต็มๆเลยทีเดียว เพราะว่าประเด็นเกี่ยวกับโควตา มขคือประเด็นการเลือกคณะ เดี๋ยวเราจะมาเล่าว่าการเลือกคณะโควตา มขเป็นอย่างไร ต้องเลือกอย่างไรให้มันติดนะคะสำหรับเทปหน้าเจอกันแน่นอนค่ะค่ะสำหรับช่วงนี้นะคะก็คือช่วงมีเรื่องเล่านะคะสำหรับเรื่องเล่าวันนี้ที่พี่ดูจะนำมาเล่าก็คือว่า เรียกความฟิตพิชิตเจ็ดวิชาสามัญนี่นะคะเป็นโครงการที่สถาบัน The Act ได้จัดติวเป็นครั้งแรกด้วยสำหรับเจ็ดวิชาสามัญนะคะแต่มีข้อสอบเจ็ดวิชาสามัญมาติวให้ถามว่าเอามาจากไหนไม่บอกนะคะอันนี้เป๊ะมากจริงๆนะคะแน่นอนว่าในการติวเจ็ดวิชาสามัญเนี่ย จะ cover สำหรับน้องคนไหนที่อยากจะเรียนแพทย์เภสัชทันตะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะจ๊ะใช้หมดแพทย์ม.อุบลก็ใช้แพทย์กสพท ใช้ทุกมหาวิทยาลัยต้องบอกก่อนว่ากสพทเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมดยี่สิบสองมหาวิทยาลัยเลยแล้วก็ในลำดับที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ยี่สิบสองเนี่ยจะเป็นคณะทันตแพทยศาสตร์ของมหาวิทยาลัยขอนแก่นและก็ม.ธรรมศาสตร์นะคะซึ่งเปิดรับโครงการกสพทนี่เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ใครที่สนใจนะคะอ๋อต้องบอกก่อนว่ามีทั้งม.เกษตรใช้ทุกคณะนะคะใช้เจ็ดวิชาสามัญทุกคณะรับตรงจุฬามหิดลธรรมศาสตร์อันนี้ก็ใช้เช่นเดียวกันนะคะน้องคนไหนสนใจคืออยากให้มาติวแล้วจะได้เห็นอะไรเยอะมากจริงสำหรับเจ็ดวิชาสามัญนะคะ แน่นอนว่าได้รู้แนวข้อสอบวิชาฟิสิกส์เคมีคณิตและก็ภาษาอังกฤษนะคะพร้อมกับติวเข้มเทคนิคทำข้อสอบจากอาจารย์มือเซียนของของสถาบัน The Act ด้วยนะคะแล้วก็ตะลุยโจทย์ทุกรูปแบบ เลยทั้งสี่วิชานะคะแล้วก็อัพคะแนนให้เป็นต่อกว่าใครๆนะคะต้องบอกกันว่าทำไมเจ็ดวิชาสามัญถึงเลือกติวแค่สี่วิชานะคะจะเห็นว่ามีติวแค่ ในวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนะคะ วันเสาร์ที่ สิบสี่ ธันวาคมเจอกับอาจารย์มิกติววิชาฟิสิกส์นะคะ วันที่ สิบห้า เจอกับอาจารย์หน่องนะคะ ติววิชาเคมี วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ธันวาคมเจอกับอาจารย์น้อยติววิชาคณิตศาสตร์ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสอง นะคะ ธันวาคมเจอกับอาจารย์ทรายติววิชาภาษาอังกฤษนะคะ จะเห็นว่าทำไมมีแค่สี่วิชา เพราะเลือกติวแค่สี่วิชาเป็นวิชาที่แต่ละมหาวิทยาลัยให้ค่าน้ำหนักเยอะที่สุดนะคะ ไทยสังคมน้องเป็นเป็นวิชาอ่าน น้องสามารถเลือกจะอ่านเองได้นะคะ ชีวะเช่นเดียวกันนะคะ แต่สี่วิชานี้เป็นวิชาที่แบบ ไม่ควรพลาดจริงๆ เพราะว่าทุกมหาวิทยาลัยแทบจะให้ค่าน้ำหนักเยอะมากเลยทีเดียวนะคะ ก็สำหรับเจ็ดวิชาสามัญจัดสองสัปดาห์ด้วยกันนะคะ สัปดาห์ที่ สิบสี่ ธันวา แล้วก็สัปดาห์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวานะคะ อีกหนึ่งเดือนเต็มๆนะคะ สำหรับค่าสมัครน่ารักมากเลยทีเดียวนะคะ คนละ หนึ่งพันสองร้อย บาทติว สี่ วันนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาทติว สี่ วัน ถูกมากๆนะคะ ใครที่สมัครสามคนขึ้นไปได้ ตกคนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท ลบอีก หนึ่งร้อย บาทด้วยนะคะ แล้วก็ สำหรับน้องคนไหนสนใจนะคะ แนะนำว่าให้จองด่วนภายในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ที่เว็บไซต์สถาบัน The Act ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอค เค เค ดอท เน็ต หรือว่าโทรไปที่ ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก ต่อ หนึ่ง หนึ่ง ถึง หนึ่ง สี่ ต้องบอกก่อนว่าทุกโครงการที่เล่ามาสำหรับน้องมหกนะ รับ สามร้อย ที่นั่งนะคะ โครงการละ สามร้อย ที่นั่งเท่านั้น เพราะว่าสถานที่จัดงานของเราเล็กมากเลยทีเดียว แต่สามารถจุน้องๆได้เต็มที่แล้วก็ได้รับความอบอุ่น สามารถพบปะกับอาจารย์ได้เห็นอาจารย์สอนแบบเต็มที่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอยากให้มากันเยอะๆสำหรับ เจ็ด วิชาสามัญนะคะ ค่ะ และมีเรื่องเล่าเรื่องสุดท้ายนะคะ เป็นข่าวดีสำหรับน้องมสี่ มห้านะจ๊ะ น้องมสี่ มห้า มสี่กำลังจะขึ้นมห้า มห้ากำลังจะขึ้นมหกนะจ๊ะ มีโครงการนี้ที่น่ารักมากเลยทีเดียวคือมห้ามุ่งสู่มข The Act on Tour นะคะ ก็คือเป็นการออกไปพบปะน้องๆนะคะ แนะเข้มติแนะเข้มติวเข้มนะคะ เส้นทางสู่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเต็มที่เลยนะคะ ในปีห้าแปดนะคะ ถามว่าทำไมน้องมสี่ มห้าต้องมางานนี้ ต้องบอกก่อนว่าถ้าเผื่อน้องคิดอยากจะเรียนมหาวิทยาลัยขอนแก่นจริงๆ ต้องมาโครงการนี้ต้องมางานนี้มห้ามุ่งสู่มขนะคะ อย่างแรกเลย น้องจะรู้แนวทางการเตรียมตัวสอบอย่างไรให้ติดมหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่ และก็รู้แจ่มเรื่องโควต้าของมหาวิทยาลัยขอนแก่นทั้งช่องทางการรับสมัคร เกณฑ์การพิจารณาคัดเลือกนะคะ คณะสาขาที่เปิดรับ หรือว่าสอบอะไรบ้างนะคะ อัตราการแข่งขันคะแนนสูงต่ำ และก็ข้อสอบเด็ดๆด้วยนะคะ ที่เอามาแฉในวันนั้นนะคะ นอกจากนี้แล้ว การค้นหาตัวเองหลายคนตอนนี้ไม่รู้ว่าเฮ้ยจะเรียนอะไรดีจบมาต้องทำงานอะไรนะคะ โครงการม ห้า มุ่งสู่มขจะพาน้องๆค้นหาตัวเองไปด้วยกันว่า บุคลิกแบบนี้ ชอบวิชานี้จำเป็นต้องเรียนคณะสาขาวิชาไหนดีนะคะเจอกันแน่นอนในงานมห้ามุ่งสู่มขนะคะและอีกอย่างนึงคือน้องจะรู้ว่าแนวข้อสอบโควตา มขและเทคนิคในการทำข้อสอบเป็นอย่างไรที่สำคัญที่สุดก็คือรู้ตัวเองมากยิ่งขึ้นว่าอยากจะเรียนคณะอะไรจบแล้วต้องทำงานอะไรอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะคะต้องบอกกันว่าสะดวกที่ไหนไปที่นั่นนะคะมีจังหวัดขอนแก่นค่ะอุบลราชธานีร้อยเอ็ดนครราชสีมาสกลนครและอุดรธานีนะคะน้องคนไหนสนใจจังหวัดไหนสะดวกที่ไหนก็เลือกที่จะเข้าไปจองสำรองที่นั่งตรงนั้นได้เลยแล้วก็ถึงวันติวก็ไปติวที่นั่นเลยที่สถานที่นั้นๆของจังหวัดตัวเองที่ตัวเองอยู่ใกล้นะคะจึงบอกว่าสะดวกที่ไหนในเจ็ดจังหวัดก็ไปที่นั่นเลยนะคะ ในส่วนของค่าสมัครคืออยากจะพูดถึงมากจริงเพราะว่าเป็นโครงการเดียวที่ค่าสมัครแบบน่ารักมากๆนะคะเพียงคนละหนึ่งร้อยบาทนะคะมาสามคนขึ้นไปเหลือหนึ่งร้อยนะจ๊ะและที่สำคัญแต่ละจุดรับเพียงห้าร้อยที่นั่งเท่านั้นนะคะอันนี้อยากให้เข้าไป เยอะๆนะคะอยากให้มากันเยอะเพราะว่ามันเป็นโครงการที่แบบจะทำให้น้องได้เห็นอะไรเยอะมากจริงสำหรับม.ขอนแก่นนะคะถามว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทสมัครหนึ่งคนหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้อะไรบ้างและสมัครสามคนขึ้นไปเหลือหนึ่งร้อยบาทได้อะไรบ้างนะคะแน่นอนว่าน้องจะได้รู้ ข้อมูลการเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัยขอนแก่นรู้ตัวเองว่าฉันต้องเรียนคณะอะไรนะคะและที่สำคัญก็คือรู้ว่า ข้อสอบโควตา มขเป็นแบบไหน แล้วก็นอกจากนั้นก็คือสามชั่วโมงเต็มๆกับการติวเข้มแบบสดๆวิชาภาษาอังกฤษนะคะโควตา มขอนแก่นด้วยนี่คุ้มมากเลยจริงๆนอกจากนั้นแล้วน้องได้ของติดไม้ติดมือกลับไปเยอะมากที่ทางสถาบันแยกจะนำไปมอบให้กับน้องถึงที่เลยในเจ็ดจังหวัดนะคะน้องๆคนไหนสนใจก็คลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยที่เว็บไซต์สถาบัน The Act ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอค เค เค ดอท เน็ต หรือโทรสอบถามกับพี่ทีมงานได้เลยที่ ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก นะคะและฝากด้วยว่ามีกิจกรรมร่วมสนุกมากมายนะคะที่ทาง Facebook Fanpage นะคะ ก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โควตา เค เค ยู เข้าไปคลิกไลค์แล้วก็รอดูว่าจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากและของรางวัลเพียบเลยทีเดียวสำหรับม ห้า มุ่งสู่มขนะคะ เฮ้ยเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับรายละเอียดต่างๆแล้วก็ดีเทลต่างๆมากมายที่พี่ดูได้เล่าไปในรายการบอกเล่าเก้าสิบนี้ทั้งประเด็นการรับเข้าทั้งมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับโครงการต่างๆที่สถาบัน The Act จัดขึ้นนะคะและฝากทิ้งท้ายนิดนึงว่าในเทปถัดไปนะคะจะมีเกี่ยวกับประเด็นโควตา มขด้วยอันนี้คือใหญ่มากจริงสำหรับการสมัครสอบไม่ใช่การสมัครสอบสิสำหรับการ ยื่นเลือกคณะสาขาวิชาที่เราอยากจะเรียนจริงๆสำหรับโควตา มขอนแก่นนะคะเทปหน้าไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนและโครงการดีๆที่สถาบันเดียกำลังจะเกิดขึ้นมีให้ดูมีให้รู้มีให้รับข้อมูลอย่างแน่นอนกับที่นี่รายการบอกเล่าเก้าสิบค่ะ ค่ะสำหรับรายการบอกเล่าเก้าสิบนะคะช่วงนี้ก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะก็ติดตามรับชมรายการบอกเล่าเก้าสิบนะคะได้ที่เว็บไซต์สถาบัน The Act ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท The Act KK ดอท เน็ต หรือว่ามีคำติชมหรือว่ามีคำถามต่างๆก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้ที่นะคะ ศูนย์ สี่ สาม สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก ได้เลยนะคะก็ทางสถาบัน The Act ของเรานะคะก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรายการของเราแบบอย่างต่อเนื่องนะคะก็สำหรับรายการบอกเล่าเก้าสิบนะคะวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วก็เข้าสู่ ฤดูหนาวแล้วนะคะอยากให้ดูแลตัวเองเยอะๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ